สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ คิดว่าหลายคนคงคุ้นเคยกันดี อยู่ใจกลางกรุงเทพเลย แต่รู้ไหมคะว่าข้างหลังภาพที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันมีเรื่องราวเอ่อซ่อนอยู่เยอะมากเลยค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ สังคม สถาปัตยกรรม วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ ทั้งจากบันทึกเก่าๆ แล้วก็ข้อมูลของตัวสถานีเองเลย เพื่อให้เห็นว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานีรถไฟธรรมดาธรรมดา แต่เหมือนเป็นบันทึกหน้าสำคัญของการเปลี่ยนแปลงประเทศเลยนะคะ เอาละค่ะ มาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันดู เริ่มกันที่ชื่อก่อนเลยดีไหมคะ หัวลำโพงเนี่ยได้ยินว่ามีที่มาน่าสนใจไม่ได้ตรงตรงๆตัว
ใช่ครับ คือมีที่มาที่เขาสันนิษฐานกันอยู่สองทางหลักๆนะครับ ทางแรกนี่เอ่อค่อนข้างเห็นภาพเลย เขาล่ากันว่าเดิมตรงนั้นเป็นทุ่งกว้างเอาไว้เลี้ยงวัว แล้ววัวแถวนั้นอาจจะแบบคึกคะนองหน่อย เลยเรียกทุ่งวัวลำพอง
โอ้วัวลำโพง
ครับ แล้วพอนานๆเข้าเสียงมันก็เพี้ยนไป กลายเป็นหัวลำโพง
เป็นไปได้นะคะ
ส่วนอีกทางหนึ่งก็เอ่อเรียบง่ายกว่านั้น คือบอกว่าแถวนั้นน่ะมีต้นไม้ชื่อต้นลำโพงขึ้นอยู่เยอะ เลยเรียกตามชื่อต้นไม้ไปเลย ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการตั้งชื่อที่สมัยก่อนนะครับ ที่จะอิงกับธรรมชาติแถวนั้น
น่าสนใจทั้งสองที่มาเลยค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นล่ะคะ การมีรถไฟการสร้างสถานีเนี่ยมันเริ่มมายังไงอะคะ
จริง ๆ แนวคิดเรื่องรถไฟในสยามนี่มีเค้าลางมาตั้งแต่สมัยรสี่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากเออของขวัญที่ควีนวิกตอเรียส่งมาถวายปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
อ๋อ ที่มีรถไฟจำลอง
ใช่ครับ มีรถไฟจำลองมีลูกโลกอะไร พวกนั้นที่แสดงความก้าวหน้าของตะวันตก แต่ว่าการสร้างสถานีหัวลำโพงที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มาเกิดจริงจังสมัยรห้าครับ เริ่มสร้างกันปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บนที่ดินโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ใหญ่มากนะครับตอนนั้น
หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่
ครับ แล้วก็ตั้งห่างจากสถานีเดิม คือสถานีกรุงเทพเดิมที่อยู่ใกล้ๆเทพศิรินทร์นะครับ ออกมาราวๆ ห้าร้อย เมตร ถือเป็นการเริ่มยุคใหม่ของรถไฟสยามเลย
แล้วการออกแบบที่ดูเอ่ออลังการใช้สถาปัตยกรรมตะวันตกแบบนี้ มันมีความหมายอะไรพิเศษไหมคะ เห็นว่าคนออกแบบก็ไม่ใช่คนไทย
ถูกต้องครับ คนออกแบบหลักคือมาริโอ ตามานโย สถาปนิกอิตาลี แต่ว่าคนที่คุมงานสร้างจริงๆอ่ะเป็นวิศวกรเยอรมัน ชื่อคาร์ลซิกฟรีดดูริง
อ๋อ คนละคนกัน
ครับ ส่วนสถาปัตยกรรมเป็นแบบอิตาเลียนนีโอเรเนซองส์ที่แบบผสมความคลาสสิกกับความโมเดิร์นในยุคนั้น จุดเด่นก็คือโถงใหญ่ ๆ หลังคาโค้งๆ การตกแต่งที่สวยงามมาก มีใช้หินอ่อน มีลายปูนปั้นนูนสูงอะไรแบบนี้ครับ
ที่เห็นชัดๆเลยคือกระจกบานใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ ตรงด้านหน้ากับด้านหลัง
ใช่ครับ อันนั้นก็เด่นมาก เป็นผนังกระจกสีหรือสเตนกลาสขนาดใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่เป็นการโชว์แบบเทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยนั้นด้วย การทำช่องเปิดใหญ่ ๆ ใช้กระจกเยอะๆ นี่ถือว่าท้าทายมาก แล้วก็ดูทันสมัยสุด
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีนาฬิกาใหญ่ตรงกลางโถงด้วยนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางตั้ง ร้อยหกสิบ เซน รัศมี แปดสิบ เซน อันนี้ก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งเลย
แล้วทำไมต้องสร้างให้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะ
ก็ การเลือกใช้สไตล์ยุโรป สร้างให้มันดูออาอลังการขนาดเนี้ยก็เพื่อจะสะท้อนเออวิสัยทัศน์ของสยามนะครับว่าเรากำลังก้าวไปสู่ความศิวิไลซ์ทัดเทียมกับตะวันตก แล้วก็เหมือนตอกย้ำว่ากรุงเทพนี่แหละคือศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอสร้างเสร็จเปิดใช้งานจริง ๆ ตอนนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ คงคึกคักน่าดู
โอ้แน่นอนครับ สถานีเปิดใช้เป็นทางการวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองสี่ห้าเก้า สมัยรหกนะครับ พอเปิดปุ๊บ หัวลำโพงก็กลายเป็นเอ่อศูนย์กลางคมนาคมที่ใหญ่ที่สุด ทันสมัยที่สุดของประเทศเลย
ทันทีเลย
ครับ เป็นประตูสู่ภาคต่างๆ ทั้งคนเดินทางทั้งขนส่งสินค้า คือทุกอย่างมารวมที่นี่ เชื่อมสายเหนืออีสานใต้ตะวันออกครบหมด นึกภาพตามคงแบบ โหคนเยอะมากของเยอะมากมันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง การเชื่อมประเทศจริง ๆ ครับตอนนั้น
ฟังดูเป็นยุคทองเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันบทบาทของหัวลำโพงก็เปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงตามเวลาล่ะครับ แม้ว่าหัวลำโพงจะยังคงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะ เป็นโบราณสถานมีเอกลักษณ์อย่างเก้าอี้ไม้รูปไข่ มีหัวละจักรไอน้ำโชว์อยู่
ค่ะ ยังสวยงามอยู่เลย
ครับ แต่บทบาทในฐานะสถานีกลางหลักของการรถไฟเนี่ยมันมันจบลงแล้ว เมื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือสถานีกลางบางซื่อเปิดเต็มรูปแบบเมื่อ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ๋อ ก็คือย้ายไปที่ใหม่
ครับ รถไฟทางไกลส่วนใหญ่ก็ย้ายไปที่นั่นหมดแล้ว เพราะว่าเอ่อพื้นที่หัวลำโพงเองก็มีข้อจำกัด แล้วก็เรื่องผลกระทบต่อการจราจรในเมืองด้วย เวลาที่มีรถไฟเข้าออกเยอะ
แล้วตอนนี้หัวลำโพงยังทำอะไรอยู่บ้างคะ ไม่ได้ปิดไปเลยใช่ไหม
ๆ ยังครับ ยังไม่ได้ปิด ยังมีรถไฟวิ่งอยู่ แต่เป็นพวกขบวนธรรมดารถไฟชานเมือง แล้วก็มีรถไฟนำเที่ยวบางขบวน แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นจุดเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน ที่สถานีอยู่ข้างใต้เลย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยยังเป็นแบบศูนย์กลางการเดินทางอยู่ แต่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเอง
แล้วเห็นว่าจะมีแผนพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ การรถไฟอมีแผนจะพัฒนาพื้นที่สถานีหัวลำโพงกับบริเวณรอบๆ ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต หรือที่เขาเรียกว่า บ้านรถไฟ
บ้านรถไฟ
ครับก็คือจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์รถไฟไทย ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมสวยๆ ของอาคาร แนวคิดคือไม่ใช่แค่เก็บของเก่าโชว์ แต่ทำให้ประวัติศาสตร์มันดูมีชีวิตชีวาขึ้น อาจจะมีนิทรรศการแบบเอ่อ interactive มีเรื่องราวคนกับรถไฟ มีพื้นที่จัดกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับ
โห น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็สรุปได้ว่า หัวลำโพงกำลังเดินทางจากจุดที่เป็นศูนย์กลาง ความทันสมัยด้านคมนาคมในอดีต ไปสู่บทบาทใหม่ คือเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ เป็นพื้นที่เรียนรู้ให้คนรุ่นหลังนะคะ
ถูกต้องครับ และการเปลี่ยนผ่านนี้ มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า การที่สถานีรถไฟที่เคยเป็นสัญลักษณ์ความก้าวหน้าสุดๆ เนี่ยกำลังจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรักษาอดีต มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับมุมมองของสังคมเราต่อความว่า ความก้าวหน้ากับประวัติศาสตร์บ้างไหมครับ เราเลือกจะเก็บอดีตไว้แบบไหน ในขณะที่ความก้าวหน้าในนิยามใหม่ ๆ มันก็เอ่อย้ายไปที่อื่นแล้ว